เอ่อก็มันเป็นคอมเมนต์ที่มันมานานแล้วเนาะตั้งแต่หนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยที่จะจะทำลงดันอะไรเยอะขนาดนั้นเป็นเพราะว่าตอนนั้นผมยังเวลไม่ตันเนาะผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องมาเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันผมเวลอะไรตันแล้วก็ของก็เกือบมีครบเกือบหมดทุกหมดแล้วนั่นเองครับ ก็คือครั้งนี้นี่จะเป็นคลิปที่ขอเขาขอมานานแล้วแต่ว่ามัน delay ผมมัน delay กี่เดือนแล้วเนาะ ซึ่งก็จะมาสอนตั้งแต่เริ่มต้นแล้วกันเนาะไหนๆก็ช่องผมก็ครบติดตามสามร้อยคนแล้วก็ก็จะมาสอนนะครับ ก็สอนเพื่อก็สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาในโลกสองเนาะก็ขอยินดีต้อนรับโลกสองนะครับ ก็ผมจะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็เป็นมือใหม่เนี่ยในโลกสองนะก็ดูคลิปกันได้เลยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ของพวกคุณนั่นเองครับก็โอเค เริ่มกันเลย let's go เริ่มแรกเนี่ยให้ไปที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนั่นเองครับ ซึ่งเกาะที่นี่เนี่ยจะเป็นเกาะที่ไว้สำหรับลงดันนั่นเองครับ ก็เกาะนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าต้องเวลเท่าไหร่เนาะที่จะมาเกาะยืนมายืนเกาะนี้ได้นะครับ โอเค ให้คุณเนี่ยเดินเข้าไปที่แถวๆในห้องวิจัยนั่นเองครับ ซึ่งก็จะเป็นห้องนี้นี่เองเนาะอ่า แล้วถ้าคุณเห็นห้องตรงกลางเนี่ย ผมเอาคลิปเก่าๆมาให้คุณดูครับ ตอนแรกๆมันจะเป็นแบบนี้ครับ
เอออะไรสีอะไรนะอะไรสีอะไรนะ
เออ what the fuck
ใส่โค้ด
อันแรกแดง
หลังแรกแดง
อันที่สองน้ำเงิน
อ้าวทำไมกูกดไม่ได้วะ
มึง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 แบบไม่ถือของก่อนดี
อ๋อเออว่ะเออว่ะเออลืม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 กูลืมกูลืมไอ้เหี้ยอะไรแล้วก็สองสองสอง เงียบหาแม่
สีที่เรากดก็ต้องประมาณนี้เท่านั้นเองครับ ห้องข้างๆเนี่ยก็คือห้องลับเนี่ยมันก็จะเปิดให้เราเดินเข้าไปนี่ครับ แล้วก็คือทำการเข้าไปนั่นเอง แล้วก็มองข้างบนครับ ให้ทำการขึ้นไปเลยนั่นเองครับ ด้านบนนี้จะมีกล่องเงินเต็มไปหมดเลยครับ ก็อย่าลืมเก็บแล้วกันเนาะ แล้วก็ได้เงินด้วยเอง แล้วคุณก็จะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการขายพวก memory เอาไว้แลกดันนะครับ มันจะมีสองประเภทก็คือดันปกติกับดันสูงนั่นเองครับ อันนี้คือดันปกตินะครับ เป็นดันที่สลับแบบผลสลับธรรมดาธรรมดาเองครับ อันนี้ดันขั้นสูงครับ ดันขั้นสูงคือเป็นดันที่เราต้องไปเปิดล็อก quest เท่านั้นเองครับ คือต้องทำ quest ถึงจะปลดล็อกพวกดันพวกนี้ได้นะครับ คุณเนี่ยจะต้องเตรียมเงินประมาณ หนึ่งพัน นั่นเองครับ แล้วคือไม่ก็มีผลไม้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเงิน หนึ่งพัน เนี่ยมันมันทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นผลเนี่ยทำได้หลายครั้งนั่นเองครับ อ่า อันนี้ผมเอาดันไฟนั่นเองครับ เมื่อคุณซื้อ memory เนี่ยให้ไปที่แถวแคปซูลสีฟ้าๆนะครับ เมื่อไปถึงเนี่ยบนมือด้านล่างเนี่ยห้ามถืออะไรเลยสักอย่างนะครับ และเอาเมาส์เนี่ยไปชี้ที่จุดเขียวๆนะครับ มันก็จะทำการโหลดแบบทันทีครับ ส่วนวิธีการเอาเพื่อนเข้าเนี่ยเพื่อนก็ต้องไปอยู่แถวๆแคปซูลด้านหลังพวกนี้ด้วยนั่นเองครับ เพื่อเพื่อนเนี่ยจะเข้า map กับพวกเราได้นั่นเองเนาะ แล้วก็รอไปอีกที่หนึ่งครับ มันก็จะพาเราไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือดันไฟนั่นเองครับ ส่วนวิธีการทำพวกผลตื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ผลตื่นเนี่ยคือจะต้องมีผลให้เราใช้เท่านั้นนะครับ คือถ้าอย่างเช่นไฟเนี่ย ผมจะต้องเอาดันไฟมาเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่เอาดันไฟเนี่ย มันไม่สามารถตื่นได้เลยครับ แล้วก็คุณจะต้องมี fragment ด้วยนะครับ fragment หาจากไหนก็ fragment ก็หาจากการลงดันนี่แหละครับ เก็บ fragment เนี่ยแนะนำให้ใช้ผลพานะครับ เพราะผลพาเนี่ยเป็นผลที่แบกลงดันดีที่สุดเองครับ ไม่ก็มีเพื่อนมาช่วยด้วยนั่นเองครับ ก็ถ้ามีเพื่อนมาช่วยเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีมากครับ ก็คือดันพวกนี้เนี่ยมันต้องมีเพื่อนมาช่วยครับ อันนี้ผมลงคนเดียวได้นะครับ ดันไฟเนี่ยมันเป็นดันที่ง่ายที่สุดนะครับ เกาะเริ่มแรกๆมาเนี่ยเกาะแรกมันก็จะง่ายครับ เมื่อคุณผ่านเกาะแรกไปได้เนี่ย คุณจะต้องไปอีกเกาะหนึ่งครับ แต่ถ้าใครแบบเป็นเผ่าอื่นไม่ใช่ไม่เผ่าปลาเนี่ยใช้เรือก็ได้นั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นเกาะหลังๆเนี่ยมันจะมีบางเกาะมันจะไม่ให้เราใช้เรือ คือเราต้องพุ่งไปเอาเองนั่นเองครับ นี่คือต้องพุ่งไปหาเกาะเองเนาะ โอเคผมก็จะ ทาสคริปต์ละกันว่ามันหน้าตาพวกดันพวกนี้มันเป็นยังไงนะครับ ความยากมันจะเพิ่มขนาดไหนก็เราก็ไปดูกันเองครับ หลังๆมาเนี่ยประมาณสักเกาะสามเนี่ยจะมีพวก monster เนี่ยเริ่มใช้ผลนั่นเองครับ เป็นผลที่ตามดันๆต่างๆนะครับ อันนี้เป็นดันไฟเนาะ ก็เลย monster เนี่ยมันใช้ธาตุพลังไฟได้เลยนะครับ ซึ่งก็ระวังกันด้วยนะครับ เกาะสุดท้ายนะครับ คือเกาะสี่เนี่ยจะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วเองครับ เกาะสุดท้ายจะพิเศษกว่าเกาะอื่นก็คือเกาะนี้เนี่ยจะมี บอสอยู่นะครับ ซึ่งบอสเนี่ยมันใช้ผลตื่นนั่นเองครับ ผลตามที่ตามดันต่างๆนั่นเองครับ อันนี้ดันไฟเนาะ เป็นบอสใช้ไฟตื่นนั่นเองครับ ถ้าคุณดูเวลาด้านบนดีๆเนี่ย คือมันเป็นเวลาบอสเกิดนะครับ คือให้แนะนำระวังด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากจะต่อสู้กับบอสเนี่ย คือเราจะต้องพยายามเล่นหลบบ้างครับหลบเนี่ย ก็คือไม่งั้นคุณจะแตกครับ เพราะบอสบางตัวเนี่ยมันแรงแรงครับ บางบอสบางตัวก็อันตรายอันตรายนะครับ เพราะว่าบอสพวกนี้มันเป็นผลตื่นเนาะ คือก็ระวังกันด้วยนะครับ เมื่อคุณฆ่าพวก monster เกาะสุดท้ายเสร็จเนี่ย คุณก็จะได้ fragment ประมาณ หนึ่งพัน ครับ แต่ถ้าคุณเนี่ยทำเวลาแบบยิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งได้ fragment น้อยนั่นเองครับ ซึ่งก็คือต้องรีบทำเวลาให้แบบพอพอพอดีเนาะ คือไม่ก็รีบทำเวลาให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ คุณก็จะได้ fragment เยอะนั่นเองครับ สูงสุดก็ได้ประมาณพันหนึ่งนี่ครับ อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับ คือคนที่ทำผลตื่นตามที่ดันกำหนดไว้เนี่ย ก็จะมีแสงสีเหลืองออร่านะครับ คือแล้วก็จะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือคนที่เราจะทำให้เราเนี่ยพลังตื่นขึ้นนั่นเองครับ คุณจะต้องมี fragment ตามกำหนดที่เขาให้มานะครับ นี่ก็คือตื่นท่าแรกครับ อันนี้เป็นตื่นท่าแรกครับ คุณจะต้องมี คือเอาง่ายนะ คุณก็ต้อง up ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ มันก็เดี๋ยวมันก็จะตื่นเองเนาะ อันนี้ลงดันกับเพื่อนครับ อันนี้เพื่อนเนี่ยอยากทำผลแสงตื่นนะครับ มันก็ต้องใช้อันแสงไงเนาะเพื่อจะทำผลแสงตื่นเองครับ โอเค อันนี้ก็ อันนี้ก็คือคนที่ไม่มี fragment ไม่พอครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ
ที่ผายกูเลย
พ่อมึงอ่ะสองพันกูมีพันเจ็ดเย็ดแม่
โอเคผมก็ขอเสริมนิดหน่อยนะครับ คนที่อยู่โลกสามด้วยเองเนาะก็คือใครอยากจะลงดันครับ ลงดันเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปโลกสองก็ได้ครับ โลกสามเนี่ยก็มีดันเหมือนกัน ก็คือวิธีการไปดันก็คือคุณจะต้องไปที่ คุณจะต้องไปที่ปราสาทกลางน้ำนั่นเองครับ แล้วก็ให้ทำการเดินเข้าไปในที่ปราสาทนั่นเองครับ ตรงนี้ก็คือที่ลงดันของพวกเรานั่นเองครับ แล้วก็ก็ขอเสริมนะครับว่าลงก็คือดันสูงเนี่ยก็หลายคนน่าจะสงสัยว่าดันสูงคืออะไร ก็ผมก็เคยเล่าว่าว่าดันสูงเนี่ยเป็นดันที่จะต้องทำ quest เท่านั้นครับ แต่ว่าดันนี้เนี่ยจะต้องใช้ผลหลักล้านเท่านั้นครับ ไม่ก็ fragment ประมาณ พันห้าร้อย นั่นเองครับ ถ้าไม่มีของพวกนี้เนี่ยก็ไม่สามารถลงดันสูงได้นั่นเองครับ ก็คือเป็นขอเสริมแล้วกันนะครับ เมื่อคุณซื้อเสร็จเนี่ยก็ให้ยืนอยู่ตรงแถวๆนี้นั่นเองครับ ก็เหมือนคล้ายๆในแคปซูลเลยครับ ถ้าเพื่อนแค่อยากจะยืนก็ก็ยืนตามแถวๆด้านหลังฟ้าๆนั่นเองเนาะ มันก็จะทำการเข้าดันเหมือนกันครับ ในเหมือนคล้ายๆเหมือนในโลกสองนั่นแหละครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ จบไปกันแล้วนะครับ ก็วิธีการลงดันนั่นเองครับ หรือก็คือการลงดันแบบทำให้ผลตัวเองตื่น ไม่ก็เก็บเงินเก็บ fragment อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งก็เป็นการแบ่งปันความรู้คนที่เป็นมือใหม่ หรือก็ไม่ก็เพิ่งเล่น map นี้เข้ามาไม่ก็คนที่เข้ามาโลกสองแล้วนั่นเองครับ เป็นการแบ่งปันความรู้อะไรนิดๆหน่อยๆเนาะก็เผื่ออาจจะมีประโยชน์ต่อพวกคุณก็ได้นะครับ เพื่อจะแบบจะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็น map ที่ดีที่สุดแล้วเนาะก็สำหรับหลายๆคนนั่นเองครับ แล้วก็ขออีกอย่างนึงคือ ไอ้พวกโลกเออไอ้พวกเหยียบคนอื่น กูจะจ้างหมอแจ็ค